สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วงรู้ทันโรคภายในลูกรักกับโรงพยาบาลเด็กนะคะ ในวันนี้ค่ะแพทย์จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับภาษานะคะ ในเรื่องของพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กพูดช้า หรือว่าการดูแลเด็กที่เป็นสองภาษานะคะ เราจะมีคำวิธีดูแลหรือว่าวิธีแนะนำอย่างไรนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะ แพทย์หญิงอดิศร์สุดาเฟื่องฟูนะคะกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็ก สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของเด็กที่พูดช้ากันก่อนนะคะโอ้โหอันนี้เนี่ยแพทเจอกับหลาย
ค่ะ
ๆ บ้านเลย คือเด็กบางคนเนี่ยเรื่องของการพูดเนี่ยจะไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
บางคนพูดเร็ว บางคนพูดช้า ตามปกติแล้วเนี่ยในอายุที่เหมาะสมถือว่าปกติอยู่ในช่วงเท่าไหร่คะที่เด็กจะเริ่มพูด
ค่ะ ก็โดยทั่วๆไปนะคะ ก็เด็กจะเริ่มพูดประมาณสักหนึ่งปีนะคะ
ค่ะ
แต่ก็มีอาจจะเร็วช้าต่างกันไป
อืม
นะคะ โดยมากเนี่ยเราก็จะถือเอาที่ปีหนึ่งนะคะ แล้วก็พูดคำที่มีความหมายในหนึ่งคำ
ค่ะ
นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย criteria หรือข้อวินิจฉัยว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ถือว่าพูดช้าแล้วหรือเปล่า
อือฮึ
เราก็จะยืดไปอีกนิดนึงก็คือว่าขวบครึ่งควรจะมีคำที่มีความหมายหนึ่งคำ
ค่ะ อืม
นะคะ เพราะว่าคุณแพทย์เองอาจจะเคยได้ยินว่าเออเด็กคนนี้ไม่ค่อยพูดเลยสงสัยพูดช้าปากหนัก
อืม
แต่เวลาสั่งอะไรหรือว่าบอกอะไรเขาก็เข้าใจดี
ค่ะ อืม
นะคะ อันนี้ก็จะตกอยู่ในเด็กที่อาจจะพูดช้าแต่มีความเข้าใจภาษาดี
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะดูเรื่องพัฒนาการทางภาษาเนี่ยคงต้องดูสองด้าน
ค่ะ
นะคะ ก็คือว่าด้านของ การใช้หรือการใช้คำพูดก็คือขาออกแล้วก็ขาเข้าคือการเข้าใจคำสั่งเข้าใจภาษา
อืม ค่ะ อืม แหมคุณหมอพูดเหมือนสนามบินเลยนะคะ มีขาออกขาเข้าด้วย
ค่ะ
คือเราต้องเราต้องดูว่าเขาสามารถสื่อสาร เราสื่อสารกับเขาเขารู้เรื่องหรือเปล่า
<laughs> ถูกต้องค่ะ
อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราควรจะมาพบคุณหมอละ
ค่ะก็เพื่อความไม่ประมาทนะคะ คือสักประมาณขวบครึ่งก็ควรจะ
คือ
ควรจะดูว่าลูกเรามี พูดแบบมีความหมายสักคำหนึ่งไหม
ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดว่ามีแล้วก็ฟังคำสั่งรู้เรื่องดี
อือฮึ
คำสั่งก็มีหลาย step หลายขั้นตอนก็คือว่าอย่างเช่นบอกว่าอ่าไหนอ้าปากสิลูกอ่าอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
หรือว่าเดินไปหยิบอันนี้ให้แม่หน่อยเขาทำได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่น่ากังวล
อืม
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังคำสั่งก็ไม่ค่อยฟัง อีกอันนึงเนี่ยมองหน้าสบตาก็ไม่ค่อยมอง
อืม
นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกังวล เพราะว่าก็จะมีโรคหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับการพูดช้านะคะ ก็ต้องรีบพามาปรึกษาแพทย์
อืม ค่ะ
นะคะ
และอย่างที่เด็กพูดช้า
ค่ะ
คือเท่าที่พัดเจอเนี่ยมีคนแถวบ้านนะคะ ลูกสองขวบกว่าแล้ว
ค่ะ
ไม่พูด พูดช้ามาก ทำยังไงก็ไม่พูดไปเอาตามโบราณนะคะที่เขาบอกว่าให้เอาเขียดมาตบปาก
<laughs> ค่ะ
เขาก็บอกว่าตบแล้ว
<laughs> อืม
ตบปุ๊บ
ค่ะ
พอเริ่มพูดปุ๊บพูดไม่หยุดเลยเป็นเพราะตบปากหรือเปล่า
อืม
เอ๊ะ อันนี้เราก็ไม่รู้จะเอา
<laughs>
การแพทย์ทางไหนมายังไงคุณหมอ
ค่ะ นะคะก็อาจจะเป็นความเชื่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดอันตรายอะไรก็ต้องเราก็ไม่ได้คัดค้านแต่จริงๆบางทีก็ก็จะแบบว่าแต่แต่ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยอาจจะอย่างน้องที่คุณแพทย์ว่าเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงบังเอิญที่เขาเริ่มพูดพอดีนะคะ
ค่ะ ก็ลองดู ค่ะ อืมสองขวบแล้วคลิกพอดีอ่า
ใช อาจจะอยู่ในตกอยู่ในกลุ่มที่หมอเกริ่นไปตั้งแต่ต้นก็คือว่าเป็นเด็กที่พูดช้าปากหนักนะคะเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้เนี่ยบางคนก็จะมีประวัติในครอบครัวว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนเด็กๆก็พูดช้านะคะแต่ทีเนี้ยอันนี้ก็ต้องนิดนึงคือต้อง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 บอกว่าความเข้าใจภาษาหรือการฟังคำสั่งจะต้องดี
อืม อืม อืม
นะคะเนาะทีนี้อีกอันนึงก็คือว่าในแง่ว่าเอ๊ะทำไมทำไมสาเหตุของการพูดช้าก็มีหลายแบบ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของส่วนมากในปัจจุบันเชื่อว่าเป็นเรื่องของชีวภาพหรือเป็นตัวของเด็กเอง
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็แต่ได้รับการปัจจัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะที่บางคนเนี่ยพูดช้าไปหน่อยเพราะว่าตัวเด็กเองอาจจะมีเทรนด์หรือมีความโน้มเอียงที่จะพูดช้าอยู่แล้วแต่มาเจอสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยเหมาะสมอีก
อืม
อย่างเช่นไม่ค่อยมีคนพูดด้วย
ค่ะ
นะคะหรือว่าอะไรล่ะที่เคยได้ยินก็คือว่าดูโทรทัศน์เยอะเกินไปนะคะอีกอันนึงก็คือว่าถูกเลี้ยงในสิ่งแวดล้อมหลายๆภาษา
อืม ค่ะ
นะคะแต่อยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมดังกล่าวไม่ใช่สาเหตุเป็นเพียงปัจจัยที่ไม่สนับสนุนให้เด็กมีพัฒนาการทางภาษาตามวัย
อืม
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเด็กเขาจะมีชีวภาพหรือมีความโน้มเอียงของเขาอยู่แล้วที่เขาจะพูดช้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับพวกปัจจัยพวกนี้ให้เหมาะสมเนี่ยพัฒนาการภาษาก็จะดีขึ้น
อืมแล้ววิธีการปรับนี่ควรจะปรับยังไงอะคะ
นะคะ ค่ะก็ในแง่ของว่าอันที่หนึ่งนะคะสมมุติว่าในเรื่องของโทรทัศน์นะคะเรื่องของสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ซีดีเพราะว่าคุณคุณพ่อแม่บางท่านเนี่ยจะบอกว่าเด็กพูดช้า
อืม ค่ะ อืม
มามาเปิดพวกซีดีสอน เอ บี ซี หรือว่าสอนกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ฟัง
ค่ะ อืม
ก็ดูวิชาการดีนะคะเอ๊ะเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะกระตุ้นให้เขาพูดเร็วหรือเปล่านะคะจริงๆถ้าเกิดว่าดูพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการสื่อสารทางเดียว
ค่ะ อืม อื
เพราะว่าพัฒนาการทางภาษาของคนเราจะมีขึ้นเนี่ยก็ต้องเกิดจากสองทาง
ม ค่ะ
นะคะเกิดจากสองทางอย่างเช่นสมมุติว่า คุณลูกอย่างเงี้ยเจอหน้าคุณแพทย์อย่างเงี้ยแล้วเรียกว่าแม่
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ถ้าเราไม่ใช่แม่เราก็ไม่หันสมมุตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแม่เนี่ยเราก็หันก็คือว่ามีการ
ค่ะ อืม
response มีการตอบสนอง
อืม
เด็กเขาก็จะเรียนรู้ว่าเออถ้าเราเปล่งเสียงคำว่าเนี้ยคำแอแอเนี่ยอาจจะตอนแรกอาจจะเป็นแอแอแอแล้วก็เป็นแม่แม่แม่
อืม
อ่าคนนี้ที่ไรหัน
อืม
พอไปเรียกคำว่าแม่กับพ่อพ่อก็ไม่หันแต่ถ้าส่งเสียงว่าป้าป้า
ค่ะ อือฮะ
อย่างเงี้ยแล้วก็คุณพ่อก็หันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการที่จะทำให้เด็กเรียนรู้คำคำหนึ่งเนี่ยต้องเกิดจากการ
อืม ค่ะ
feedback กันไป feedback กันมาเนี่ย
อืม
คล้ายๆกับว่าเป็น two way communication เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสื่อต่างๆดังกล่าวก็จะไม่ได้สนับสนุนหรือส่งเสริมการสื่อสารดังกล่าวก็เลยเป็นเหตุผลว่าไม่ได้ช่วยนะคะแถมจะทำให้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ปฏิสัมพันธ์สองทางลดลงอีกเพราะว่าคุณแม่ก็ดูคุณลูกก็ดูไม่มีเวลาพูดคุยกัน
อืม อ่า มัวแต่นั่งอ้าปากอยู่หน้าทีวีอ๋อค่ะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าอุ้ยเด็กเนี่ยเอาสายตาไปถูกทีวีปั๊บแล้วเขาจะพูดช้าเลยไม่ใช่คือเขาเองอาจจะมีความโน้มเอียงของเขาอยู่แล้วแล้วก็มาเจอแบบว่านั่งดูทีวีตลอดเวลาก็เลยยิ่งทำให้อาการพูดช้าชัดขึ้น
อืม ค่ะ อืมเพราะว่าบาง
นะคะ
คือจะมีบางสื่อที่บอกว่าเราไม่ควรให้ลูกดูทีวีก่อนอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนแพทคนหนึ่งจะเคร่งมากเรื่องนี้พอลูกหันหน้ามาเจอทีวีปุ๊บอ้าวดูไม่ได้นะคะลูกอันนี้อันนี้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณคุณคุณแม่บางท่านก็จะจะสตริกแล้วลูกเลี้ยงลูกตามทฤษฎีเป๊ะๆ
อ่า
คืออาจจะเข้าใจไปนู่นเลยว่าโอ้โหรังสีในทีวีทำร้ายสมองอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเราก็คงสมองกลวงกันไปหมดแล้ว
<laughs> เอาไม่ถึงขนาดนั้น อ่า
นะคะคือหมายความว่าคือดูทีวีที่ที่เขาห้ามเนี่ยอย่างที่คุณแพทย์เกริ่นก็คือว่าต่ำกว่าสองขวบ
อืม
นะคะเราไม่สนับสนุนเลยให้ดูทีวีเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
แต่เด็กเขาก็จะนิ่งเพราะว่าดูเป็นภาพเคลื่อนไหวภาพมันก็จะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ
นะคะแต่ถามว่าเขาจะได้อะไรไหมเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เกิดการเรียนรู้อะไร
อืมค่ะ
นะคะคือต่ำกว่าสองขวบไม่ควรให้ดูแต่ถ้าสองขวบก็ต้องดูรายการที่คุณพ่อคุณแม่เลือก
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือขณะที่เด็กดูควรจะมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย
ค่ะ
นะคะ
อืมและเรื่องของบ้านที่ใช้หลายภาษาล่ะคะไม่ว่าจะเป็นกับตัวคุณพ่อคุณแม่เองหรือว่ากับพี่เลี้ยงต่างต่างแดนต่างดาว <laughs> ต่างดาวอะไรอย่างนี้อันนี้มีผลกับเด็กไหมคะ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้นะคะในแง่ของหลายภาษาก็ลักษณะคล้ายๆอธิบายคล้ายๆกับการดูโทรทัศน์นานๆเหมือนกัน
อืม
นะคะคือการพูดหลายภาษาไม่ได้ทำให้เด็กพูดช้าแต่เด็กพูดช้าก็ยังไม่แนะนำให้
อืม
ให้พูดกับเขาหลายๆภาษาเพราะเขาจะสับสนได้
อืม
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาเด็กปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆกับมีมีช่องเหมือนเป็นช่องวิทยุอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือเขาจะจูนของเขาเองว่าพอเปิดช่องรับสมมติว่าคุณพ่อเป็นอเมริกันคุณแม่เป็นคนไทยอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อก็จะพูดภาษาอังกฤษกับเขาตั้งแต่เล็กๆนะคะแล้วก็คุณแม่พูดภาษาไทยเขาเนี่ยเด็กปกติเองเขาจะสามารถที่จะเปิดช่องรับภาษาของของเขากับคนใดคนหนึ่งเนี่ยได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้หลายๆภาษาได้
ค่ะ
นะคะแต่ทีเนี้ยในเด็กที่พูดช้าหรือมีเทรนด์ที่จะพูดช้า
อืม
นะคะก็ถ้าเกิดว่าจะไปสอนเขาหลายๆภาษาก็ไม่ควร
ค่ะยิ่งงงไปกันใหญ่
นะคะก็ใช่ เพราะว่านั้นเนี่ยก็ควรจะควรจะให้ให้ให้คนรอบๆข้างเนี่ยพูดภาษา
ค่ะ
เดียวกันก่อนแต่ถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆอาจจะมีคุณพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยนะคะก็เลือกให้พูดพูดชัดที่สุด นะคะนะคะเพราะอัตราการค่าจ้างก็รู้สึกว่าจะขึ้นอยู่กับ
ค่ะ อ่า
อยู่การการพูดภาษาไทยด้วยใช่ไหมคะ
อยู่กับภาษา <laughs> ถูกค่ะพูดไม่ชัดอาจจะถูกนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะและ
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยนะคะก็ก็เวลาเลือกนะคะก็นอกจากจะจริงๆก็เลือกเรื่องภาษาด้วย
อืม ค่ะ
นะคะพูดพูดไม่ชัดก็แต่ทีเนี้ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรปล่อยให้เด็กอยู่กับพี่เลี้ยงนานๆเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเราพูดถึงพี่เลี้ยงเองเป็น factor สำคัญเนี่ยก็ต้องอยู่ในบ้านที่แบบเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่วันละสองชั่วโมงนอกนั้นเนี่ยแปดถึงสิบชั่วโมงอยู่กับพี่เลี้ยงหมดอันนี้เขาก็จะมีมีคล้ายๆกับว่ามี
อืม ค่ะก็
มีอิทธิพลหลัก
อืม
นะคะแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อาจจะให้เขาช่วยทำงานบ้านหรือดูน้องนิดหน่อยเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ถึงกับซีเรียสมากเพราะว่าภาษาที่ชัดก็จะได้กับคนที่อยู่ใกล้ๆเด็กอาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเด็กที่พูดช้าไปแล้วล่ะคะเรามีวิธีที่จะกระตุ้นหรือว่าจะช่วยเขายังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะก็พูดช้าไปแล้วก็มาปรึกษาควรมาปรึกษาแพทย์นะคะทั้งนี้เพราะว่าพูดช้าเนี่ยเป็นเพียงอาการไม่ได้เป็นการวินิจฉัย
อืม ค่ะ
นะคะคือพูดช้าอาจจะเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากการได้ยินบกพร่องนะคะหรือว่าอาจจะเกิดจากภาวะออทิสติกหรืออาจจะเกิดจากพูดช้าปากหนักอย่างที่เราพูดหรือพูดช้าที่เกี่ยวกับพัฒนาการโดยรวมล่าช้า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าหนึ่งหาสาเหตุ
อืม
นะคะโดยทั่วไปเนี่ยคุณหมอก็จะส่งตรวจการได้ยิน
ค่ะ
นะคะถ้ามีการได้ยินที่ลดลงก็ต้องมาดูระดับอีกทีนึงว่าน้อยมากขนาดที่ต้องใส่เครื่องช่วยฟังหรือเปล่า
อืม
นะคะถ้าเกิดว่าใส่เครื่องช่วยฟังเสร็จก็ฝึกพูดร่วมไปด้วยน้องก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าพูดช้าเกิดจากออทิสติกก็ต้องทำกิจกรรมบำบัด
อืม
นะคะหรือถ้าเด็กคนไหนเนี่ยมีความก้าวร้าวรุนแรงทางอารมณ์มากก็อาจจะต้องทานยาร่วมด้วยแต่ไม่ได้เป็นทุกๆกรณี
ค่ะ อืม
นะคะหรือพูดช้าที่เกิดจากพัฒนาการล่าช้าก็จะมีว่ากลุ่มที่เกิดมาตั้งแต่กำเนิดอย่างเช่นกลุ่มอาการดาวอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อาจจะมีเรื่องกล้ามเนื้อนิ่มๆกล้ามเนื้อล่าช้าแล้วก็พูดช้าด้วยอันนี้ก็ต้องฝึกกระตุ้นพัฒนาการโดยรวมทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็ทั้งภาษา
อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับสาเหตุ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่างที่เรียนนะคะคือถ้าเกิดว่าพูดช้านิดหน่อยหรือพูดไม่ชัดนิดหน่อยที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสม
อืม
เราก็ปรับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นอยู่กับพี่เลี้ยงพูดไม่ชัดก็เปลี่ยนพี่เลี้ยงเป็นพูดชัดหรือคุณแม่ให้เวลาเขามากขึ้น
อืม อืม
อย่างเงี้ยก็จะก็จะดีขึ้นค่ะ
โอ้โฮเรียกว่าเรื่องของการพูดช้าเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกมีหลายสาเหตุจริงๆนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนถ้าลูกหลานที่บ้านขวบครึ่งแล้วยังไม่พูดเลย
อืม
พามาพบคุณหมอดีกว่ามาหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นเพราะอะไรนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะมาให้ความรู้กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
และค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาของช่วงรู้พันโรคภายในลูกรักแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ